สวัสดีครับ อยู่กับผมโยนะจ๊ะนะครับ กับผู้เล่น พี โอ เค ฝั่งสีขาวครับ แต้มคะแนน หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ พบกับฝั่งสีแดงครับ แต้มคะแนน หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ครับ สำหรับในกระดานนี้นะครับ ผู้เล่นฝั่งสีขาวพยายามจะเล่นม้าโยงซ้ายครับ ส่วนผู้เล่นฝั่งสีแดงใช้ม้าเทียม สีแดงครับ ทิ่มเบี้ยริม สีขาวปูสามเบี้ย จากนั้นเบี้ยแดงครับ กินตัดเข้าตัวกลาง เม็ดขาวกินกลับเข้าไป เบี้ยแดงกินตัวขวา เบี้ยขาวกินรักษาทรง เบี้ยแดงทิ่มสกัด สีขาวไม่หนีเม็ด เดินม้ามาฝั่งซ้าย เบี้ยแดงกินเม็ด โคนขาวกินเบี้ย โคนแดงพัฒนาขึ้นมา เบี้ยขาวเดินหน้า เบี้ยแดงกินนอกเข้าใน เบี้ยขาวกินตอบกลับ ม้าแดงจึงขึ้นเป็นม้าเทียม ขุนขาวขยับขึ้น โคนสีแดงกดลงมา โคนขาวจึงกดหน้าเบี้ย โคนแดงกินตัดโคน ม้าขาวกินโคนแลกม้า ม้าแดงรับแลก เบี้ยขาวตัวขวากินม้าสีแดง เบี้ยแดงจึงเดินกั้นไว้ ขุนขาวขยับขึ้นมา ม้าแดงขยายยึดพื้นที่ เรือขาวไปกดขุน ขุนแดงหลบฝั่งซ้าย ขุนขาวถอยหลบทางปีกขวา เรือสีแดงตามมากดเบี้ย เรือขาวมาซ้อนเรือเพื่อป้องกันเบี้ย เรือแดงจับเบี้ยตัวซ้าย สีขาวจึงทิ่มเบี้ยจะเอาเม็ด เรือแดงกินจับม้า เบี้ยขาวหงายรุกกันตาเรือ ขุนแดงถอยลงล่าง ม้าขาวกระโดดหนี โคนแดงบุกลงมา ม้าขาวโดดจับเม็ด เม็ดแก้โดยผูกกับเบี้ย สีขาวโยนเบี้ยหงายให้กิน ตานี้ผมไม่เห็นแต้ม แต่สีแดงหลบ สีขาวจึงหงายเบี้ยอีกตัว สีแดงเอาโคนจับม้าจับเรือ เรือขาวยกหลบ โคนแดงกินม้า เบี้ยหงายรุกซ้ำ ขุนแดงกินเบี้ย ตานี้สีขาวกินสอง เรือขาวกินโคน เรือแดงกินเรือ เรือขาวกินเรือแดง ขุนแดงจึงกินเบี้ยหงาย โคนขาวขยับขึ้นมา เรือแดงจับโคน โคนขาวเดินขึ้นไป ม้าแดงมาข้างโคน เรือขาวถอยมากันรุก เบี้ยแดงเดินหนึ่งช่อง เบี้ยขาวทิ่มไปข้างหน้า เบี้ยแดงกิน เบี้ยขาวกินเบี้ยแดง เบี้ยแดงอีกตัวทิ่มไล่โคน โคนขาวเดินไล่ม้า เรือแดงจับเรือ สีขาวไม่แลกเดินเรือหนี ม้าแดงโดดจับโคน เรือขาวถอยลงล่าง ขุนแดงบีบเข้ามา เรือขาวจับเบี้ยตัวหลัง เม็ดสีแดงเข้ามา เรือขาวกินเบี้ยกดขุน ขุนแดงขยับขึ้น เรือขาวจับเม็ด ขุนจับสองที่โคน เรือขาวกินเบี้ย ขุนแดงขยับไล่เรือ เรือขาวขยับหลบ เบี้ยแดงบุกเข้ามา เรือขาวจับเรือแดง เรือสีแดงตีรุก ขุนขาวถอยลงล่าง เม็ดสีแดงพัฒนาเข้าไป เรือขาวต่อเรือแดง เรือแดงกดรุกไปอีกที ขุนขยับขึ้น สีแดงเดินเบี้ยหงาย สีแดงขยับเรือจับเม็ด เรือแดงตีรุก ขุนกลับเข้ามุม แต่ตานี้เม็ดแดงบุกเข้าไป เรือขาวรีบกินเบี้ยหงาย ส่วนสีแดงเดินเม็ดถอยกลับมา เรือขาวจับม้า ม้าหมุนไปหน้าโคน ขุนขาวขยับ ม้าแดงบุกเข้ามา เรือขาวตีรุก ขุนแดงบีบพื้นที่ เรือขาวรุกอีกครั้ง ขุนแดงขึ้นด้านบน เรือขาวรุกอีกครั้ง จะซ้ำสามทีเพื่อเสมอ ขุนแดงขยับอีกตา สีขาวดึงเรือกันโดนรุก สีแดงเดินม้าตีรุก ขุนขาวขยับหลบ สีแดงทำไข่ยัดไส้ รุก จน ครับ และก่อนจะเริ่มกระดานต่อไปครับ ขอประชาสัมพันธ์ครับผม หากท่านใดที่ชอบดูความน่ารักของสัตว์เลี้ยงนะครับผม ขอฝากช่องมุมขวาบนนี้ไว้ด้วยนะครับ ครับ และสำหรับกระดานนี้ครับ ผู้เล่น พี โอ เค ฝั่งสีขาวแต้มคะแนน หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด พบกับฝั่งสีแดงครับ แต้มคะแนน หนึ่งพันหกร้อยสิบแปด ครับ โดยในกระดานนี้ครับ ผู้เล่นฝั่งสีขาวใช้ม้าโยงขวา ผู้เล่นฝั่งสีแดงใช้ม้าโยงขวาครับ และเมื่อสีขาวครับผม เดินเบี้ยเป็นเบี้ยริมครับผม ผู้เล่นฝั่งสีแดงได้ทำการกินเบี้ย เบี้ยขาวกินกับเบี้ยแดงทิ่มลงมา เบี้ยขาวทิ่มสกัดไว้ สีแดงเดินม้าโยงขวา เบี้ยขาวเดินที่กลางกระดาน สีแดงเดินเบี้ยริม โคนขาวพัฒนาขึ้นมา ขุนแดงพัฒนาขึ้นมาเช่นกัน โคนขาวพัฒนาขึ้นมาอีกช่อง ม้าแดงโดดจับเบี้ย โคนขาวเดินเป็นโคนคู่ เม็ดแดงถอยมาด้านขวา ขุนขาวขยับขึ้นด้านบน โคนแดงเข้ากลางกระดาน ขุนขาวเข้าป้อมฝั่งซ้าย เรือแดงออกใช้งาน สีขาวปูสามเบี้ยไล่ม้า เบี้ยแดงกินตัวกลาง โคนขาวกินเบี้ย ม้าแดงถอยกลับ เรือขาวกดขุน เบี้ยไล่โคน โคนขาวถอยกลับ เม็ดแดงขึ้นมา ขุนขาวหลบให้ตาม้า ม้าแดงถอยลงล่าง ม้าขาวเดินออกซ้าย ม้าสีแดงกลับเข้ากลางกระดาน ม้าขาวตีรุก โคนแดงกิน เบี้ยขาวกินโคน ม้าแดงปิดตาเรือ ขุนขาวขยับกลับไปผูกเบี้ย สีแดงเดินขุน โคนขาวเดินไล่ม้า ม้าแดงถอยกลับ เรือขาวครับเดินมาจับเบี้ย ขุนแดงหลบ โคนขาวหมุนลงมา เบี้ยทิ่มริมกระดาน เบี้ยขาวกินออกเพราะม้าผูก สีแดงเดินม้ากินโคน ม้าขาวแลกม้า เรือแดงกินเบี้ย โคนขาวกลับไปผูกม้า เรือแดงกินเบี้ยตัวที่ขาด ม้าขาวโดดกินเบี้ยเพื่อตีรุกมีแผนกินสอง โคนแดงกินออกมา เรือขาวกินโคน ขุนแดงขยับจับเรือ เรือขาวจึงถอยมาผูกเม็ด เรือแดงขยับมากดโคน เม็ดขาวเดินมารวมกลุ่ม ม้าแดงขยับมาหน้าเบี้ย เม็ดขาวรวมกลุ่มสำเร็จ เรือแดงกดเม็ดไว้ ขุนขาวหลบตากด สีแดงเดินเม็ด สีขาวซ้อนเรือเพิ่มปาก สีแดงใช้เม็ดกิน โคนขาวกินเม็ด ม้าแดงเลือกที่จะฉีกไปกินเบี้ย เบี้ยขาวเดินไปหงาย ม้าแดงถอยกลับไปกิน โคนขาวเดินจับม้า เรือแดงผูกม้าไว้ เรือขาวจับม้าเพิ่มอีกปาก ม้าแดงถอยผูกเรือ เรือขาวกินเรือแดง ม้ากินเรือขาว เรือขาวเดินมาจับม้า ม้าหนีมาจับโคน เรือขาวไปผูกโคน เรือแดงมาผูกปากเพิ่มอีกตัว โคนขาวเดินหลบ ขุนแดงบีบพื้นที่ โคนขาวเดินจะไปจับเบี้ย ขุนจับเรือ เรือขาวถอยกลับ เบี้ยแดงทิ่มเข้ามา โคนขาวกินเบี้ย ม้าแดงทำเกมบุก โคนขาวถอยไล่ม้า ม้าแดงกินเบี้ยขาว เรือขาวไปจับเบี้ยแดง ขุนแดงชิดโคน โคนขาวถอยจับม้า ม้าหนีมาตีรุก ขุนขาวเลือกลงล่าง เรือจับโคน เรือขาวกินเบี้ย เรือแดงกินโคน เรือขาวขยับจับเบี้ยอีกที สีแดงหงายเบี้ย เรือขาวกินรุก ขุนแดงขยับ เรือขาวลงมากัน เรือแดงขึ้นบนสุด เรือขาวขยับหนึ่งช่อง เรือสีแดงเตรียมรุก เรือสีขาวลุกซื้อเวลา ขุนแดงขยับลงหาขุนขาว เรือขาวลุกอีกครั้ง เรือแดงลงมาบัง สีขาวเอาเรือหนีมากันโดนรุกจน สีแดงทิ่มเบี้ย ขุนขาวหลบขึ้นด้านบน ขุนแดงขึ้นไปกันไว้ เรือแดงมาตีรุก เบี้ยไม่กิน แต่หลบขุนแดง เรือขาวลุกอีกที สีแดงกินเรือ สีขาวเดินเบี้ย สีแดงรุกจน